Okay, let's go.
Okay, let's go.
ฤษดางครุฑพร้อมกับเหล่าเทวดานางฟ้า ซึ่งแต่งกายด้วยชุดเปล่งประกายระริบระยับจากสวงสวรรค์ครับ ร่วมกันในขบวนอันแสนสวยสดงดงามของเรา และยังมีเหล่าสัตว์ป่าหิมพานต์ในตำนาน ซึ่งเป็นสัตว์ประจำขบวน เรียกว่าสวยงามดั่งภาพในจินตนาการจริง ๆ นะครับ
Yes, and for today's parade theme, it is the mythical Himaphan forest from ancient legends, the very birthplace of Songkran. This sacred snow-covered forest in the Himalayas is home to gods, angels, and amazing creatures. Our parade brings to life these fantastical Thai Himaphan animals seen in traditional art. 我们的巡游将泰国传统艺术中奇幻的喜马拉雅神兽栩栩如生的展现出来。
ทุกท่านครับและที่ได้รับชมความสวยงามกันอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยสำหรับนางสงกรานต์ไอคอนสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้รับเกียรติจากสองท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกครับนั่นคือคุณลีน่า ลลินาครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสำหรับคุณลีน่า ลลินานะครับ ก็เรียกว่าร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยแต่งกายด้วยชุดการแต่งกายอาภรณ์ชุดไทยโบราณ ออกแบบโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดา ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายชุดไทย ทั้ง Miss Thailand Universe ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา ละครคู่พระคู่นางแม่หยัวทางช่องวันครับ รวมถึงยังออกแบบชุดนางสงกรานต์ร่วมกันกับท่านดรเจษฎากรเอี่ยมอุไร เจ้าของห้องเสื้อรามรักนะครับ ซึ่งได้รับรางวัล Top Five ผู้ออกแบบชุดไทยในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด โดยในวันนี้ครับ คุณลีน่าได้นุ่งผ้าสมปักปูมลายไทย มูลค่ากว่า สี่แสน บาท สวมเกาะอกและสบายเป็นผ้าไหมปักด้วยเลื่อมและปีกแมลงทับลาย ดอกไม้ร่วมแบบโบราณ ศีรษะสวมรัดเกล้ายอด ทัดหูด้วยดอกทับทิม เครื่องทองสุโขทัยโดยบ้านทองสมสมัย เจ้าแรกที่ริเริ่มการทำทองสุโขทัย ออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานโดย ครูสมสมัยเขาเหิน ครูศิลป์ของแผ่นดิน สาขาช่างทองสุโขทัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ โดยชุดเครื่องทองทำจากทองคำบริสุทธิ์ สวมรัดเก้ายอด กรองคอทองคำประดับเพชรพลอยบ้านทองสมสมัย จี้ทองคำแท้โบราณบ้านทองสมสมัย ต่างหูทองคำบ้านทองสมสมัย และยังมีหัวเข็มขัดทองคำแท้โบราณ บ้านทองสมสมัย กำไลข้อมือทองคำแท้โบราณ บ้านทองสมสมัย สร้อยสังวาลทองคำแท้โบราณ บ้านทองสมสมัย ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับเครื่องประดับอันงดงามและมากด้วยคุณค่าจากบ้านทองสมสมัย รวมถึงบ้านทองทองบ้านทองถนิมมานะที่นี้ด้วยนะครับ เรียกว่ารวมมูลค่านี่มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ
ใช่เลยค่ะ และอีกหนึ่งนางสงกรานต์ของไอคอนสยามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ก็คือคุณหมิวณัชชา มาในชุดการแต่งกายอาภรณ์ชุดไทยโบราณค่ะ โดยสำหรับชุดของคุณหมิวนะคะ ออกแบบโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุรัตน์จงดา ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายชุดไทยทั้ง Miss Thailand Universe ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา ละครคู่พระคู่นาง แม่หยัวทางช่องวัน และนายเจษฎาพรเอี่ยมอุไร เจ้าของห้องเสื้อรามลักษ์ได้รับรางวัล Top ไฟว์ ผู้ออกแบบชุดไทยในการประกวด Miss Grand ยกทองโบราณพุ่มเรือง ผ้าพันอกเป็นผ้าเปลือกไหมสอดดิ้นทองค่ะ และเครื่องประดับค่ะ ศีรษะสวมรัดเกล้า ทัดหูด้วยดอกทับทิม ออกแบบและรังสรรค์ผลงานโดยทองขนิม ประกอบด้วยหลากหลายเทคนิค ทั้งเทคนิคการเดินลวด เทคนิคการสลักดุล และเทคนิคการลงยาสีร้อน ซึ่งล้วนเป็นเทคนิคนะคะที่ ถ่ายทอดสืบ
เป็นทูตวัฒนธรรมสงกรานต์ไทยของเรา ต้องขอต้อนรับนางสงกรานต์ไอคอนสยามประจำปีนี้ทั้งสองท่านด้วยนะครับ ผมขอเสียงดังๆต้อนรับอีกสักครั้งนะครับ วันนี้มาบนเกี้ยวพร้อมกับริ้วขบวนเครื่องสูง แล้วก็นางสงกรานต์ประจำวันอื่นๆนะครับ และยังมีสัตว์ป่าจากป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อา
ถามให้นะถามให้เป็นนักข่าวให้
ให้เริ่มให้ก่อนพูดพูดเสร็จ
ให้ ตามไทยเนาะ
อืม
แม่ไม่ค่ะ
เฮ้ย เรามีพี่จอยอยู่
วันนี้เป็นไงบ้างคะได้มารับบทเป็นนางสงกรานต์
โอ้โฮ ตื่นเต้นมากค่ะ ตามจริงงานเนี้ยเป็นงานอิเวนต์แรกของคู่เราค่ะ
แรก
แล้วก็เปิดตัวด้วยการเป็นนางสงกรานต์ของทางไอคอนสยามเลย ก็แบบตื่นเต้นมาก
นางสงกรานต์ชื่อว่าอะไรคะ?
ชื่อว่าธงสาเทวีค่ะ
อื ม <chuckles>
ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดไทยเลย
โอ้โฮ เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยที่เราได้ใส่ชุดไทยแบบเต็มยศตั้งแต่เครื่องหัว อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างก็ เออ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงาน แล้วก็ได้ใส่ชุดไทย
วันนี้แบบเครื่องทองที่ตัวนี้แบบมีมูลค่าเท่าไหร่เป็นคนมีมีค่านะ
โอ้โฮวันนี้รู้สึกตัวเองเป็นคนมีมูลค่าสูงมาก
โอ้โฮ ใช
เพราะว่าตอนแต่งตัวเนี่ยถามพี่เขาว่า
่
"ทองแท้หมดเลยเหรอคะ?" เขาบอก "ทองแท้หมดเลย แล้วมูลค่าต่อตัวของพวกเราคือแบบ
สิบล้านรวม
เกือบ สิบล้าน"ใช
ๆเกือบสิบ ล้าน
่
วันนี้ให้ feel เหมือนตัวเอง เป็นนางในวรรณคดียังไงบ้างคะ
จริง ไม่เคยเห็นภาพตัวเองแบบว่าแต่งชุดไทยเต็มยศขนาดนี้ แล้วก็พอส่องกระจกรู้สึกว่า อุ๊ย เฮ้ย เราก็แต่งชุดไทยเข้าอยู่นะเนี่ยเออ
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ชมกันไป
เหมือนรอยมาแบบเนี้ย
เอ๊ย เอ๊ย เอ๊ย
อ่ะอย่างอย่างพี่นา
อ้าวไม่ได้เหรอ?
เห็นเห็นหมิวในชุดไทยแล้วพี่นาเป็นไงบ้าง
สวยมาก คือปกติอะน้องเป็นคนหน้าหมวย ไม่คิด นึกไม่ออกว่าแบบเวลาน้องใส่ชุดไทยอะจะสวยขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ย
อืม บ้า
สวยสวยไม่ไหวแล้ว
เอาน่า เอ๊ย
พี่ใจละลายมากตอนนี้
<giggles>
สวย อา
อ่ะหมิวเห็นพี่นาในชุดไทยเป็นไงบ้าง
อืม อุ๊ย ตอนที่หมิวนั่งแต่งหน้า คือหมิวอะแต่งหน้าหลังจากพี่ลีน่า แล้วก็นั่งมองแล้วแบบ ว้าว
ว้าวว้าว
ตอนแต่งหน้า พาร์ต หนึ่งแล้วนะ ตอนที่ใส่เครื่องหัว เริ่มใส่ชุดหมิวแบบ โว้ว
โอ้
Lucky girl โอ้
ละหมายถึงยู
Yeah
อ๋อ <chuckles>
ไม่แบบ lucky girl lucky
อ๋อ ๆ โอเค ๆ
ติดติดใจกับการใส่ชุดไทยแต่งตัวไทยเลยไหม
อะไรนะ
ติดใจเลยไหมกับการได้ใส่ชุดไทย
อะไรนะ
ติดใจ ติดใจนะ รู้สึกว่าอยากเห็นตัวเองใส่ชุดไทยบ่อยๆ
จริง หรือว่าเราต้องเล่น Period
อุ๊ย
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 หรือว่าคุณปิ่นกมล มาลีนนท์จะอยากจะสร้างละคร
<chuckles>
Period ให้พวกเราไหมคะ?
สนใจไหมคะ นางสงกรานต์ทั้ง สอง <chuckles>
ใช่ ค่ะ
ปีนี้วางแผนแบบในช่วงสงกรานต์วางแผนทำอะไรกันบ้างแต่ละคน
ตามจริงช่วงนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงถ่ายทำซีรีส์ค่ะ แต่ว่าก็เป็นวันหยุดเนาะ พวกเราก็ แพลน ว่าจะพักผ่อนค่ะ
อยู่บ้าน
เพราะว่าอยาก อยากพักเนาะ ช่วงนี้อยากพัก
ใช่
พี่หมิวเป็นไงบ้าง
หมิวก็เหมือนพี่ลีน่าเลยค่ะ ด้วยความที่ตอนนี้เราถ่ายซีรีส์กันแบบติด ๆ กันมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอมีเวลาว่างแบบ พอมีเวลาว่างยาว ๆ ก็อยากจะ spend time อยากจะใช้เวลาอยู่กับที่บ้าน ใช่อืม
มีแบบว่าจะรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่กันยังไงบ้าง
ตามจริงบ้าน บ้านพวกเราค่อนข้างฝรั่ง อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็เลยจะเน้นในการแบบว่ากินข้าวร่วมกัน
<chuckles>
อะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่แต่ก็มีบ้าง ปีที่แล้วคุณแม่จับให้รดน้ำดำหัวเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
โอ้โฮ ไม่เคยได้ทำประเพณีไทยที่แบบอย่างงี้เลย อะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำรู้สึกแบบ
เดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องล้างเท้าคุณแม่
ใช่ ใช
เป็นฤกษ์งามยามดี
่
สงกรานต์ปีนี้ ปีใหม่ไทยปีนี้ก็จะล้างเท้าคุณแม่
อืม
สองสองครอบครัวจะมาเจอกันหน่อยไหมคะ
อุ๊ย
อุ๊ย
เราเจอกันตลอดอยู่แล้วค่ะสอง
หรือว่าเราจะต้องแบบคุณแม่เราก็มีอุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย
เอ๊อะ เฮ้ย ทุกคนอยากจะบอกว่าคุณแม่เรา พวกเรา ไม่ หมิวอะเป็นแกะดำ คุณแม่เรา สาม คน สอง คน มีอะไรเหมือนกันเยอะมาก คุณแม่พี่ลีน่าชื่อแม่จี คุณแม่หนู
ชื่อแม่แล้วเนี่ย
ชื่อ แม่จีจี้ ส่วนแม่คุณ ชื่อจริงคุณแม่คือแบบเหมือนชื่อลีน่าเลย
ลีน่า
หนูคือแกะดำ
ไม่ เขาเรียกว่า Destiny ไง ทุกอย่างแบบมัน
อ๋อ
มันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืม ใช่
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นสงกรานต์มามาเล่นที่ไอคอนสยามได้
ค่ะ ก็อย่าง อย่างที่เห็นเนาะว่าแบบว่ากิจกรรมที่ไอคอนสยามคือเยอะมาก แล้วก็แน่นอนว่า น่าว่าปีเนี้ยสงกรานต์ปีนี้นะคะ ไอคอนสยามเขาจัดสงกรานต์แบบเป็นแลนด์มาร์กที่แบบว่าน่ามามาก
อืม
ๆ มีทั้งอาหารที่แบบร้านอาหารเยอะมากใช่
อร่อยใช
กิจกรรม่แน่นมาก แล้วก็แน่นอนว่ามีน้ำให้ทุกคนสาดเล่นแน่นอน ก็ยังไงก็เชิญชวนมาเล่นน้ำที่ไอคอนสยามค่ะ
ที่สำคัญคือมีอาหารให้ชิมแบบทุกภาคเลย ทุกรส คือใครอยากทานแบบไหน คือสามารถมาที่ไอคอนสยามได้เลยค่ะ ได้แบบครบทุกรส
อ่ะ ถึงอัปเดตซีรีส์หน่อยตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้ว
โอ้โฮ พวกเราก็เร่งถ่ายทำกันอยู่เนาะก็
ใช่
คิวที่ สิบ แล้วค่ะ ก็ประมาณเกือบครึ่งทางแล้วตื่นเต้นมาก
เกือบครึ่งทางนะ อืม
ตื่นเต้นมาก แต่ว่าพวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
เห็นบอกว่ามีฉากฟินๆมาเสิร์ฟเพียบเลย
โอ้โฮ ต้องรอติดตามชมในทาง ในซีรีส์เลยค่ะ คือฉ่ำค่ะ
ฉ่ำ
ฉ่ำ
แปลว่า
ฉ่ำ หมายถึงว่า
หมายถึง เลิฟซีนฉ่ำ
โมเมนต์น่ารัก
อ๋ออ๋อ โมเมนต์น่ารัก อ๋อ
บางครั้งพวกเราจะแบบงง ๆเออฮะ
งง ๆอา <chuckles> ๆ
อะไรนะ What?
Drama ก็ฉ่ำเหมือนกัน
โอ้โฮ ของตัวละครอลินนะคะ Drama ฉ่ำมาก ทุกครั้งที่มีถ่ายละครด้วยกันต้อง
Drama เลิฟซีนก็ฉ่ำ Drama ก็ฉ่ำ
ต้องมีซีน Drama ใช
ความน่ารักก็ฉ่ำ
่
ฉ่ำไปหมดเลย
อย่างอย่างเลิฟ
ครบทุกรส
อย่าง love scene นี่ยังมีเขินกันอยู่ไหมคะเวลาแบบเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เขิน
เขิน
บางครั้งมันแบบมองหน้ากัน แล้วก็แบบ
ใช่ ไม่ เพราะว่าทุกเลิฟซีนที่เล่นอะค่ะ มันจะไม่เหมือนกันจังหวะมันก็จะแตกต่างกันออกไป
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ในแต่ละอันเราก็จะต้องเหมือนหาเคมีใหม่ ๆ หรือหาแบบโมเมนต์ใหม่ ๆที่เรา
ใช
สอง ค่ นไม่เคยมีกันมาก่อนอะ แล้วพอเราค้นพบตรงนั้นน่ะ เราก็จะแบบ เฮ้ย เขินนะเนี่ย
เฮ้ย มันแบบมีอะไรแปลกใหม่ แล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบเซอร์ไพรส์ตัวเองในทุก ๆ ครั้ง พอเหมือนเราสั่ง โดนสั่ง คัต ปุ๊บ เราก็จะมาคุยกันว่าแบบ เฮ้ย ครั้งนี้มัน magical มาก ครั้งนี้มันมีความรู้สึกแบบ Do you feel it? อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ๆ ๆ แบบหมิวรู้สึกเขินเปล่า บอกเราเขินนะเนี่ย หมิวบอกเขินพี่ลีน่า
เออเขิน แล้วก็รู้สึกแบบขนลุก อะไรอย่างเงี้ย มันมีความขนลุกแบบ อะ ไม่
โอเค ๆ ๆ <chuckles>
พี่ชอบช็อตอะ
แต่พวกเราติด skinship อยู่แล้ว
ใช
ใช่
่
ทั้งในจอและนอกจอ
อะไรคะยู ใช่ หมิวว่าเคมีพวกเราแบบ เหมือนมันมีอะไรใหม่ ๆ ตลอดเวลา อะไรอย่างงี้ มีอะไรให้ค้นพบเยอะมาก ๆ เนาะ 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 Yeah yeah yeah
Yes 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 yes
พี่พี่ลีน่าพูดถึงการแสดงของน้องหน่อยเรื่องแรกน้องเป็นยังไงบ้าง
yeah <chuckles>
โอ้โฮ น้องเก่งมาก น้องเก่งมากๆ <laughs> ไม่ต้อง
อาจะยอมปิดหู ยอมปิดหู
ฟังๆ
อ๋อ โอเคฟังๆอุ๊ย
ๆ ไม่ไม่ค่อยได้พูดไง ก็จะพูดให้ฟังก็
เตรียมทิชชู่เลยเปล่าเนี่ย
โอ๊ย เวอร์ๆ
อ๋อ ๆ
น้องเก่งมากค่ะ น้องเก่งมาก รู้สึกว่าเป็นคู่ พาร์ตเนอร์ ที่เราอะ ไม่ ไม่ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เป็นเขา พอเป็นเขาเรารู้สึกว่า เฮ้ย น้อง Amazing มาก น้องทำให้เราอะค้นพบ magical moment ของการแสดงอีกเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณน้องจริง ๆ ที่แบบมาเป็น พาร์ตเนอร์ ของเราใน ในเรื่องนี้จริง
อุ๊ย แต่ว่าถ้าไม่มีพี่ลีน่า
ๆ อะไร
ถ้าไม่มีพี่ลีน่า หมิวก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มาได้ ไม่ได้ร่วมงานกับทางช่อง สาม นะคะ เพราะว่าพี่ลีน่าเป็น เว้ย เอาใหม่ทุกคน หนึ่ง สอง สาม ถ้าไม่มีพี่ลีน่า หมิวก็คงไม่ได้มาทำงานแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าพี่ลีน่าเป็นคน cast หมิวเองเลย แล้วก็แบบเป็นคนเลือกหมิวเองเลย
อืม
ซึ่งจริง ๆ พี่ลีน่าก็คือแบบ cast มาเยอะมาก ๆ เนาะ เกินสิบ
ใช่
คน อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบขอบคุณพี่ลีน่าที่
Best partner ค่ะ Best partner
เลือก อื ม
เดี๋ยว
อุ๊ย เดี๋ยวมันเกี่ยวกันนะ
เดี๋ยวติดตาม ก็ฝากติดตามได้ดูปีนี้แน่นอน
ได้ดูปีนี้แน่นอนค่ะ พวกเราก็อยากดู
ภายในสิ้นปีนี้ทุกคนได้ดูแน่นอน
พวกเราก็อยากดูเหมือนกัน <chuckles>
จริง ถ่ายไปก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ก็อยากดูเหมือนเริ่มอยากดูเออเริ่มอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น อยากเห็น
อะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดถึงกระแสจากงานก่อนนิดนึงแบบเรา เราแบบเปิดตัวมากระแสดีมากเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ ดี ดีมาก ๆ ค่ะ คือเป็นโชว์แรกของพวกเราเนาะ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่พวกเรามี
อืม
สแตนเชียร์ เป็นของตัวเองที่งานบอลช่อง่สาม
ใช
แบบ โอ้โฮ หนูรู้สึกแบบตื้นตันมากตอนที่พวกเราอะเดินจูงมือกันไปที่สแตนเชียร์แฟนคลับ คือเป็น moment ที่เรามองหน้ากัน แล้วเราแบบ คือน้ำตามาเองเลย
มัน emotional มาก เออรู้สึก
ไหล
ใช่
แบบขอบคุณ
เลยพี่หน้าไหล
ไหลทั้งคู่เลย น้องก็แบบ "พี่นาไม่ไหวแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกขอบคุณ รู้สึกโชคดีที่มีแฟนคลับมา support แล้วก็แบบแฟนคลับมารอเราตั้งแต่แบบเช้ามาก ๆใหม่
ใช
ช่วง่เที่ยงจนถึงดึกเลย ก็รู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ เขาต้องร้อน เขาต้องหิว เขาต้องแบบทุกอย่างเลย แต่ก็เขาก็ยังมา support เราจนจบ เออ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกโชคดี
อ่ะพูดถึงช็อตจบโชว์หน่อยช็อตที่เป็นไวรัลตอนจบโชว์สุดท้าย
อ๋อ
อุ๊ย
ยังไง
คือทุกคนอยากจะบอกว่าจริง ๆ มันไม่ได้ตั้งใจ คือมันไม่ได้ตั้งใจทำ เพราะปกติพวกเราอะ
คือว่าเราจะเหมือนเป็น
ชอบทำแบบนี
เออ เป็นคน สอง คน้ที่จะ จะชอบเล่น อะไรอย่างงี้กันอยู่แล้ว แม้แต่ในกองหรือว่า เฮ้ย พี่ลีน่า
อืม
เออ อือ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่น
มันก็เลยเป็นอัตโนมัติ
ใช่ พอเรามองหน้ากันบนเวทีแล้วมันก็แบบ อะ แหย่หน่อยสิ น้องก็แหย่กลับ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นจังหวะธรรมชาติของพวกเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆเขาก็ลุ้นอยากให้ผีผลักตรงนั้นน่ะ
อะไรนะคะ
แฟนๆเขาอยากให้ผีผลักโดนกันจริง
ผีผลัก
รู้จักผีผลักไหม
ๆอ่ะ
หมายถึงอะไร
<chuckles> น้อง
อ๋อ หมายถึงเหมือนแบบโดนผลักเข้ามาหาเอง
หมายถึงแบบ เออ โดนเหมือนแบบ แบบ เออ
ฮะ ผีผลัก
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบกับงานแรกของคู่เราในฐานะ
ใช่ ๆ ๆ หนูดีใจ อย่างหนึ่งที่หนูดีใจมาก ๆ คือทุกคนเห็นถึงความธรรมชาติของคู่เรา แล้วก็เคมีที่พวกเราแบบมันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้เราไม่ต้องสร้างเลย
มันไม่ต้องสร้าง
มันเหมือนแบบด้วยความที่เราสนิทกันมาก
ใช่
แล้วมันเหมือนเราสบายใจกับการเล่นกัน กับการคุยกัน กับการทัช
อืม
ตัวกัน คือทุกอย่างมันแบบเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็ดีใจที่คนเห็นเสน่ห์ตรงนั้นค่ะ
อยากขอบคุณอะไรแฟนๆค่ะ
โอ้ emotional
Emotional
ก็อย่างแรกก็ขอบคุณแฟน ๆ ลีน่า-หมิวทุกคนนะคะ ที่ support พวกเรามาตั้งแต่วันแรก ตั้งแต่พวกเราปล่อยภาพออกมาก็มีแฟนคลับมา support เราเยอะมาก ๆ แล้วก็โตขึ้นเรื่อย ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เออ ขอบคุณ
ใช่ เหมือน family พวกเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
่
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้แบบอยู่กับพวกเราไปนาน ๆ เนาะ แล้วพวกเราวันนี้ก็แบบอยู่กับพวกเราไปนาน ๆ รับรองว่าแบบพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
ใช่ พวกเราก็จะอยู่กับแฟนคลับไปตลอดเหมือนกัน
อวยพรสงกรานต์หน่อยสุดท้าย
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ แฟน ๆ ทุกคนเที่ยวอย่างปลอดภัย พักผ่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข
ใช่ แล้วก็เดินทางไปไหนนะคะ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะเอาความปลอดภัย
อืม
แล้วก็ safety เป็นหลักนะคะทุกคน Happy Songkran Day ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
เออ สุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ เราใส่ชุดไทย
เขาใส่ชุดไทยเนาะ บอกว่าต้องสุขสันต์วันสงกรานต์
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ <chuckles>
โอเคขอบคุณค่ะยิ้มสวยๆให้กล้อง
ขออนุญาตกล้องที่มีไฟก่อนนะคะ
พวกพี่เอาแบบเคลียร์โต๊ะไหมคะ ได้ไหมคะงั้นควรพี่เก็บไมค์เดี๋ยวยกโต๊ะเก็บให้ค่ะพี่
เก็บไมค์ก่อนเดี๋ยวผมไป
จ้องตา จ้องตา จ้องตา
ต้องหาใครนะคะ